ว่าขึ้นนะโม ใสมโน นอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาลอยู่คนทรอีสานทิพวิมานจาตุม มหาราชิกายมราชาโน ดอกไม้หอมเอ หายพร้อมพรำสักการะธรรมน้ำทางอุเบกขา ยืนมายอดถวยด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกล้าแกร่ง
นะโม ใสมโน นอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทรอีสานทิพวิมานจาตุม มหาราชิกายมมาลาชาโน ดอกไม้หอมเก ขายพร้อมพำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอดถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่ง ขอยอดธรรมส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอยอดธรรมส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง เป็นบุญพลาเดา ดาตกแต่ง แปลงเอสีบารมีกุมภัย ขอให้ยังกระหม่อม น้อมบูชา ตั้งขาสมมาพร้อมมาลาธูปเทียน เวียนบวงสรวงคบมือถือฤทธา โย ยิง เวียนบวงสรวงคบมือถือฤทธา โย ยิง